แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จันทร์ที่ 12 มิถุนายน 2566 เราจะมาอัปเดตสำหรับสิทธิ์บัตรทองกันนะคะ ผู้ป่วยบัตรทองเฮ คลินิกกายภาพบำบัด เปิดรับ 4 กลุ่มโรคเข้าฟื้นฟูสมรรถภาพนะคะ เชิญชวนคลินิกกายภาพบำบัดทั่วประเทศเข้าร่วมเป็นเครือข่าย หน่วยบริการในหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ผู้ป่วยบัตรทอง 4 กลุ่มโรค เข้าฟื้นฟูสมรรถภาพเพิ่มความสะดวก และโอกาสการเข้าถึงลดความแออัดในโรงพยาบาลนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะล่าสุดนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้แจ้งว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.นะคะ อยู่ระหว่างการดำเนินแนวทางต่างๆ เพื่อสนับสนุนลดความแออัดของผู้ใช้บริการในโรงพยาบาล ซึ่งก็รวมถึงการขยายเครือข่ายคลินิกกายภาพบำบัด ที่จะเข้าร่วมเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทอง 30 บาทนะคะ เพื่อรับผู้ป่วยสิทธิบัตรทองใน 4 กลุ่มโรค เข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วย สามารถเข้ารับการกายภาพณคลินิกใกล้บ้านไม่ต้องรอคิวนาน และลดความแออัดในโรงพยาบาล ทั้งนี้นะคะ สปสช.ได้เริ่มอำนวยความสะดวกในการเข้ารับบริการฟื้นฟูสมรรถภาพ แก่ผู้ป่วยสิทธิบัตรทอง 4 กลุ่มโรคนะคะ 1. ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง 2. ผู้ป่วยสมองได้รับบาดเจ็บ 3. ผู้ป่วยไขสันหลังได้รับบาดเจ็บที่ได้รับการรักษาจนเข้าสู่ภาวะคงที่ และ 4 ผู้ป่วยภาวะกระดูกสะโพกหักจากพยันตรายชนิดไม่รุนแรงนะคะ มาตั้งแต่ปี 64 โดยระยะแรกมีคลินิกที่เข้าร่วมเป็นหน่วยบริการนำร่อง 24 แห่ง และปัจจุบันมีคลินิกในเครือข่าย รับส่งต่อจากโรงพยาบาลแล้ว 58 แห่ง ขณะนี้สปสช.อยู่ระหว่างการขยายเครือข่ายคลินิกกายภาพบำบัดที่เข้ามาร่วมหน่วยบริการในระบบบัตรทอง โดยได้เชิญคลินิกกายภาพที่ปัจจุบันมีอยู่มากกว่า 800 แห่งทั่วประเทศ สมัครเข้าร่วมที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 1-13 และโรงพยาบาลในระบบสปสช.ประสานคลินิกกายภาพในพื้นที่เข้าร่วมเป็นเครือข่ายของโรงพยาบาลด้วยนะคะ ทั้งนี้การสนับสนุนให้ผู้ป่วย 4 กลุ่มโรคเข้าถึงการฟื้นฟูสมรรถภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงระยะ 3-6 เดือน หลังจากอาการของผู้ป่วยพ้นระยะวิกฤต หรือแพทย์ประเมินให้พ้นการเป็นผู้ป่วยใน ที่เป็นช่วงเวลาทองของการทำบำบัดรักษานะคะ เนื่องจากเป็นระยะสมองและระบบประสาทต่างๆของร่างกาย มีความพร้อมที่จะรับการฟื้นฟูสภาพ หากได้รับการบำบัดที่ถูกต้องและต่อเนื่อง ก็จะมีโอกาสทำให้ผู้ป่วยกลับสู่ภาวะปกติ และสามารถลดความพิการได้นะคะสำหรับรูปแบบให้บริการของคลินิกกายภาพบำบัดแก่ผู้มีสิทธิ์บัตรทองนั้นนะคะ จะมีโรงพยาบาลทำหน้าที่เป็นแม่ข่ายประสานส่งต่อผู้ป่วยที่อาการพ้นระยะวิกฤต หรือแพทย์ที่ประเมินจำหน่ายของผู้ป่วยใน ให้มาทำการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายต่อเนื่องที่คลินิกกายภาพบำบัด โดยมีหลักเกณฑ์การบริการกายภาพบำบัดแบบเข้มข้นร่วมกับหน่วยบริการไม่เกิน 20 ครั้งนะคะ อัปเดตข่าวดีสำหรับผู้ป่วยบัตรทองนะคะ คลินิกกายภาพบำบัดเปิดรับ 4 กลุ่มโรคเข้าฟื้นฟูสภาพร่างกายแล้วนะคะ